อ่า
ไปเที่ยวได้แล้วสวยแล้วค่ะ มีอะไรบ้าง
ดูสวยอีดอก
ปกติซื้อหอยนะแถวตลาด <laughs> แล้วก็ซื้อมากินไม่ได้รสชาติแบบนี้เลยนะ อันนี้อร่อยมาก
Okay.
กลมกล่อม อร่อยมาก ซดน้ำก่อน เฮ้ยทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่เดิมในรถนะคะ โอเค วันนี้นะ เราจะไปไหน วันนี้นะทุกคนเราจะไปกิน Omakase ครั้งแรกใน Australia นะทุกคน แต่ว่า Omakase อะทั้งที่ Thai ก็ไม่เคยกินที่ไหนก็ไม่เคยกิน อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน แล้วก็ไปรับเมย์อีกเหมือนเดิม วันนี้เราจะไปเจาะจมูกเนี่ยนะ จะเจาะจมูกแบบจึงจะได้แบบดูน่ารักอะไรอย่างงี้ <laughs> ถ้าเกิดบุ๊กไว้แล้วอ่ะ ไม่ไปกินโดนค่าปรับนะทุกคน ค่าปรับนะ50 ดอลคือวันนี้เราก็จะไปกินกันนะทุกคน ก็แบบตื่นเต้นมากจะได้กิน Omakase ครั้งแรกในชีวิตเลยนะทุกคน
Okay.
<sighs> โอเค ไปกัน อย่าร้อนตัวทำไมได้ทำเธอ มีใครเสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉัน
In 300 meters, turn left onto Mock Street.
แล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสวยนะคะ จะไปไหนคะ ไปกินข้าว ไปกินข้าวต้องสวยขนาดนี้เลยนะคะ ยิ่งกว่าออกเดทกับผู้อีกนะคะ
เตรียมชุดค่ะ เตรียมรองเท้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน มึงจะไปไหน
คือก็เตรียมไว้ก่อนเผื่อมันไม่คือเด้
โอ้ย โอเค
อยากดื่มเหล้าเลยอ่ะตอนนี้
อยากดื่มเหล้าเลยเหรอ วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งนะ เรามีเวลา เพราะว่าเรา book Omakase นะ5 โมง 5:45เนาะตื่นเต้นมากนะทุกคน ก็จะได้กินครั้ง
ครั้งแรกปะ ครั้งแรกเหมือนกันนะ เออ วันนี้เราก็จะมาเดินเชตตันก่อนนะ เสร็จแล้ว ช้อปปิ้งก่อน ช้อปปิ้ง <laughs> กินนู่นนี่นั่น นิดๆหน่อยๆ แล้วถึงจะไป
กิน Omakase นะทุกคน ปกติ นี่ไงซูม
ดูตูดเขาสิดอก
โอ้
Oh my god พี่ดอกโอ้จะเป็นลม
หล่อมาก ไปพาเพื่อนไปเจาะจมูกก่อน
เออคนหล่อจะเป็นลมดอก
โอเคเราจะมาเจาะกันที่นี่ โอ้ยคนเยอะมาก
นี้เขาบอกว่า ให้ซื้อมาสเปรย์ตอนมึงเจาะมึงมีปะ
เจาะสด อันนี้เจาะตั้งแต่อยู่ Thai แล้วไอ้ดอก น้ำแข็งจ้า
อันนี้เขาไม่มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งแล้วก็ยาหม่องแล้วก็ปึ๊บเพื่อนเจาะให้ดอก
เจาะฟรีจนนะคะทุกคน 59 ดอล
พันกว่า เดี๋ยวกูเจาะให้ก็ได้ดอก Thank you.
เต้นเจ็บแน่นอนเลยอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราอ่ะที่มันจะมีน้ำแข็ง
น้ำตาไหล
ประคบ
น้ำตามึงก็จะไหลแบบ
นี่แบบเลย เหมือนฉีดโบท็อกซ์ ฉีดโบท็อกซ์เขาไม่มียาชงยาชาอะไรให้ค่ะ
เอ อ
พนักงานที่นี่นะคะก็อธิบายค่อนข้างละเอียดเลยว่าเขาจะทำอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงเขาก็จะ
ฉีดเลยจ้า
mark ให้ก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราดูว่าเออเนี่ยตำแหน่งนี้คุณโอเคไหมโอเคถ้าโอเคเขาก็จะเจาะแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง เออแล้วเขาก็ลบออกแล้วเขาก็ mark ให้ใหม่ แล้วก็เจาะนะคะ
Done. I'm going to push that one down. All done. I'm going to give that a little spray, okay? Close your eyes and pull it down, okay?
เจาะแล้วนะทุกคนคือตอนเจาะน่ะ มันก็เจ็บแบบจึ๊กหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยคือดีมาก เออตัดสินใจถูกที่มาเจาะที่นี่นะทุกคน เออแล้วพนักงานอะเขาก็ดูแลดีมากเลยนะอธิบายละเอียดทุกขั้นตอนว่ากำลังทำอะไรแล้วเจาะเสร็จเนี่ยเขาก็อธิบายด้วยว่าหลังการเจาะเสร็จแล้วอะต้องดูแลยังไงแล้วก็มีการ์ดเล็กๆให้เรากลับบ้านไปดูด้วยกันลืม
กูก็ขำว่าอยากจะโชว์ channel บ้าบ้า channel เนี่ยแหละ You gonna be popular.
ดอกคนติดตาม 20 คน ไม่ใช่จะเยอะ
เมืองพอเจาะแล้วหน้าดูมีอะไรเด้อ
ใช่ไหม
สวยเลยอ่ะ
สวยเลยไหมคน
ปัวมากเลยอีดอก
Bye, have a nice day. Merry Christmas.
Merry Christmas. จะร้องไห้หรือเปล่า
โอ้ สูดน้ำมูกก็ได้เลย สวยแล้ว
ไอ้ก็แบบว่า
ไปเที่ยวได้แล้วสวยแล้วค่ะดูมีอะไรบ้าง
ดูสวยอีดอก
โอเค เราจะไปไหนกันต่อ
We gonna go drink.
โอเค เราจะไปกินกาแฟก่อนนะทุกคน แล้วก็จะไปหาอะไรกินนิดหน่อย เพราะว่าเราก็จะเตรียมพร้อมไปกิน Omakase ตอนเย็นนะทุกคน
Bye.
ตอน
ตอนนี้เราขับรถมาถึงในตัวเมืองแล้วนะคะทุกคน ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟลินเดอร์ ตรงข้ามที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโบสถ์นะ จะเป็นวิหาร ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเราไม่เคยมานะ เราไม่เคยเข้าไปว่าข้างในจะสวยขนาดไหนนะทุกคน ก็ส่วนมากที่มาในเมืองนะ มาเพื่อกินอย่างเดียวค่ะ มาขับรถมาจอดมากินกลับบ้านเท่านี้เลย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคน ก็มาหาที่จอดรถนะ ค่าจอดก็แบบว่าแพงหูฉี่มากเลยนะ ห้ามตีเป็นเงินไทยเด็ดขาด ก็ชั่วโมงละ 25 ดอลนะ ก็จะตีเป็นเงินไทยให้แล้วกันก็ 600 บาทนะทุกคน ชั่วโมงละ 600 ก็เบาๆ ห้ามตีเป็นเงินไทยนะทุกคน ก็ที่นี่นะ ร้านอาหารถ้าอยู่ในเมืองอ่ะ มันจะไม่มีที่จอดรถ เราจะต้องมาหา car park แบบนี้จอดรถนะทุกคน ก็เบาๆ <laughs> เบาๆกันไปค่าที่จอดนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกันหน้าร้านแล้วนะทุกคน ก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะ จะได้กินครั้งแรก ชื่อร้านก็ คิซุเมะนะทุกคน ก็เป็นร้านดังนะทุกคน ก็คือ popular สุด 1 ใน 3 ของ Melbourne เลย เราก็เลยเลือกมาที่นี่นะ เราก็มาถึงก่อนเวลานะ 15 นาที ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เต้นๆไป <laughs> เต้นๆตามภาษาคนบ้า 2 คนนะคะทุกคน ทุกคนเราอุตส่าห์ดีใจจะได้นั่งใกล้กับเชฟวันนี้จะได้แบบ โอ้ยได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แบบว่าเชฟเอาให้เราแบบกินทีละคำแต่ไม่เว้ย เขาพาเราขึ้นไปข้างบนอ่ะทุกคนซึ่งเราก็เขียนใน description เวลาที่จองอ่ะบอกว่า request นั่งใกล้กับเชฟแต่ว่า <laughs> เขาไม่แจ้งให้เราทราบเลยเราก็เลยนะ ก็มากินในส่วนของบริเวณที่เขาจัดให้อะเนาะก็ห่างไกลจากเชฟเหลือเกิน <laughs> เสียใจอะอุตส่าห์มากินครั้งแรกก็ห่างไกลเชฟเหลือเกินนะทุกคนก็พนักงานเขาก็ลงไปดูให้นะว่าแบบ ว่าง2ที่สำหรับชะนี2ตัวไหมอะไรอย่างงี้ก็ปรากฏว่าก็ไม่ว่างก็เต็ม <laughs> มันแบบว่าเหมือนกับว่าต้องจองล่วงหน้าแบบนานๆยาวๆเลยเพราะว่าการจะได้นั่งใกล้เชฟเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเต็มแล้วก็ต้องจองล่วงหน้าหลายเดือนอะไรอย่างงี้ ก็เสียใจวันไปก็จะก่อนก็นั่นแหละนั่งตรงนี้ไป โอเคตอนนี้ถึงที่โต๊ะแล้วนะทุกคนแต่ว่า เราขอ request เป็นแบบนั่งติดบาร์แต่ว่าไม่ได้เว้ยเต็มแล้วก็ไม่บอกเราล่วงหน้านะทุกคนก็ได้มานั่งโต๊ะข้างบนนะแบบเงียบเหงามาก <laughs> ดู ไม่ติดอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ ร้านค่อนข้างมืดนะ เพื่อนเมย์มองไม่เห็นทางทีเดียว
ตากูยังไม่ดีดอก
ตาไม่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบเมนูมันมีอะไรบ้างเนาะมันมีคลาสแบบไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งมาแล้วก็มาดูกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไง เตอร์อีกอันหนึ่ง เพราะว่าในนี้ก็มีเท่านี้นะทุกคนแล้วก็สั่งเพิ่มได้ โอเคนะ มาแล้วนะคะ oyster
กินได้ยัง
นี่อร่อยมาก อร่อยมากเลยเหรอ อร่อยมาก ปกติซื้อหอยนะแถวตลาด <laughs> แล้วก็ซื้อมากินไม่ได้รสชาติแบบนี้เลยนะ อันนี้อร่อยมากอีดอก กลมกล่อม ป๊าดโคตรอร่อยเลยอ่ะ My God อร่อยมาก สดน้ำก่อน น้ำยังอร่อยเลยทุกคน <laughs> มี3ชิ้นนะทุกคนเอ้ยมี6ชิ้น คนละ3อันไม่พอ <laughs> แพงด้วยนะเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่ได้อยู่ในคลาสนะ ไม่ได้อยู่ในคอร์ส อร่อยวัวตายควายล้มมากอีดอก เข้าใจแล้วทำไมมันแพง
So good. It's amazing. It's different from the oyster that I had it before. It's very different.
ก็เราสั่งอูนิไปนะ แต่ว่ามันหมดพนักงานก็เลยมาถามเราว่าเราจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม ก็แบบเสียใจมากเลยอะจะได้กินอูนิอะเอ้ยโอเคไม่เป็นไร เราก็เลยแบบว่า โอเคงั้นตามใจเธอ เธอคิดว่าอันไหนดี เธอก็จัดมาเลย เรากับเมย์อะรออาหารนานมากเลยนะทุกคน คือเราก็สงสัยแล้วแหละ เอ๊ะทำไมมันมีแต่ชุด à la carte ที่สั่งเพิ่มมา เราก็เลยถามพนักงานว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ชุด 140 ของเราที่เป็น 5 คอร์สจะมา เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้สั่งให้เรา เขาเข้าใจว่าเรามากินเป็น à la carte ที่สั่งเป็นเซตเป็นเซตเอาตามเมนู เราก็เลยบอกว่าไม่ค่ะ เราจะมากินเป็นเซตนั้น 140 เออ เราก็เลยไม่น่าละทำไมเขาสั่ง เขาแนะนำเป็นชุดเบนโตะให้ ก็เลยแบบ ผิดพลาดไปนะ ก็ไม่เป็นไร ก็กินกันไปแล้วกัน ไม่จิ้มโชยุ อื้อหือ
ดี บอกไม่ถูกแต่ว่า มันหอมอ่ะ มันมีกลิ่นของเนื้อ แล้วมันก็แบบหอมหอมละมุนนุ่มๆฟินมาก มืดเดร้านน่ะไฟไม่พอ มองเห็นไหม เนื้อแซลมอนนุ่มมาก นุ่มเหมือนแบบละลายในปากเลยอะสดอะรู้สึกสด เนื้อเด้งเนื้อนุ่ม เหมือนละลายในปากเลยทุกคน
ในที่สุดชุดคอร์สเราก็มาแล้วนะทุกคน อันแรกก็เป็น Kingfish นะคะ ก็อร่อยมาก เนื้อแบบอย่างนุ่มเลยอะ โอ้โห ละมุนมากครั้งแรกเลยในชีวิตก็แบบอร่อยมาก ฟินมาก
ถ้าอยู่บ้าน
ซอสดีมาก
ถ้าอยู่บ้านก็จะเลียตา
อร่อย
มันจะแบบออกเปรี้ยวๆอะ เปรี้ยวๆหวานๆแล้วปลามีความแบบเนื้อเด้งนุ่ม
ต้องบอกว่า ไปตกมาจากทะเลเลยอะสดมาก
เออแบบสดมากอะ โอเคเกิดความผิดพลาดนะทุกคน <laughs> พนักงานเข้าใจว่าเราอะจะมากิน à la carte แล้วก็แนะนำเราแบบว่าเอาเนี่ยเป็นชุด box เป็นโต๊ะที่เป็นชุดซูชิ20ชิ้นเว้ย
กินไปแล้ว10 ชิ้น
กินไปแล้วคนละ10นะแล้วก็ในเซตไอ้ที่เป็น
ยกเลยจ้า ยกให้ดูเลยจ้า
<laughs> ที่เป็น 140อะก็มีอันนี้อีก
เอาอีกขึ้นอีกหน่อย
<chuckles> อีดอกอันนี้กูไม่กินข้าวหรอกนะกูกินแต่อันที่แบบเป็นเนื้อข้างบนนะ โอ๊ยไอ้เราก็รอไอ้เมื่อไหร่แบบชุดที่เป็น140จะมานะ เออไม่มาสักที ไม่ได้เข้าใจว่าเราจะมากินชุดเซตที่เป็นคอร์ส <chuckles>
โต๊ะข้างๆคงตก
กินเยอะไปเลยทีเนี้ยนะวันนี้นะ
โต๊ะข้างๆคงตกใจเลยยก
เออนั่นแหละ กินไป
แดก
แดกไป
มาเลยแดก
แดกให้หมดนะวันนี้นะ โอ้ยกินไปแล้วคนละ10ชิ้นนะเมื่อกี้ <chuckles> จะอิ่มแล้วครึ่งก็พอแล้ว ยัดข้าวไปตั้งเยอะ เอาเมื่อกี้แบบเนื้อนุ่มมากบอกอันนี้เนื้อนุ่มมากแล้วก็มีความเผ็ดข้างบน
ของชอบ ซอสเขาก็ไม่เค็มเหมือนตลาด
<chuckles> มันก็แพงนะ <laughs>
กินซูชิไป10 10
<chuckles>
10 10 11 12 13 14 15 16 ชิ้น
เห็นว่า หนึ่งสอง
จะนอนหลับไหมนี่ อิ่มซูชิไปถึงปีหน้า
กรดไหลย้อน <chuckles>
อิ่มซูชิไปถึงปีหน้าอีดอก
นอนไม่ได้ <chuckles> โอ้ในข้าวเขาป้ายซูชิเอ้ยเขาป้ายวาซาบิไว้ด้วยอ่ะในข้าวอ่ะ ข้าวข้างบนอ่ะเราเอาเนื้อออก <chuckles>
ใช่เขาจะ mix มาให้เราหน่อยหนึ่ง
อืม เจาะจมูกมาไม่เจ็บเลยทุกคนเฉยๆเหมือนไม่ได้เจาะ ดีมากเลยอ่ะเพราะว่าเราเคยเจาะหูตอนแบบม.ต้นอ่ะเจาะรูที่สองแล้วแบบปวดปวดมากแต่ว่าอันเนี้ยเจาะจมูกที่นี่ดีอ่ะไม่เจ็บ
สเปรย์เขาให้อ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็มีสเปรย์ฉีดจมูกด้วยนะทุกคนดี เทมปุระนะทุกคนโคตรน่ากินเลย เทมปุระ อะไรนะชื่ออะไรนะ
เทมปุระปลาอะไรไม่รู้ปลาดอลลี่
ปลาเทมปุระ <chuckles> รู้แค่นี้แหละทุกคน <chuckles>
ปลาสดยิ่งกว่ากระโดดลงไปกินเลย
อืม กรอบมีความกรอบนอกนุ่มในอ่ะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนยำเลยอ่ะ ยำ ปลายำสามกรอบ
เลิศบ่
อร่อยมากค่ะ สดมาก เหมือนลงไปกินทะเลเลย
Okay.
โอเค อันที่สี่นะ ท้องก็เต็มแล้วนะ เพราะว่าจาก
ชิ้น
โอเค
16 ชิ้นนี่ดอก
16 ชิ้นนะวันนี้กินซูชิไป16 ชิ้นเว้ย โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อนะ แต่ว่าข้างบนน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เมย์บอกว่า <laughs> เป็นตับ <laughs> ชิมก่อน ไม่รู้ อะไรไม่รู้ แต่ว่า เป็นนุ่มๆ เป็นเหมือนอะไรวะ เออบอกไม่ถูกว่ะ ไม่เคยกิน อันสุดท้ายแล้ว อันต่อไปก็จะเป็นของหวานแล้วนะ
เนื่องจากกล้องโทรศัพท์ของเราเนี่ย แสงมันรับแสงไม่พอนะ เนื่องจากที่ร้านอ่ะมันมืดมาก ก็เลยดีนะที่เราเอากล้องนี้มาด้วย ก็เลยได้รูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค my turn.
อันสุดท้ายแล้วก็จะเป็น dessert อันนี้นะ รอนานรอนานจนแบบอิ่มอิ่มจน <laughs> อิ่มจนหายอิ่มแล้ว กินต่อได้แล้วนะทุกคน อุ๊ย เหมือนกูเคยกินนะเนี่ย
น้ำตาลแล้วมันข้างบนแบบ too sweet.
อื้อหือ เป็นกรอบๆเหมือนข้างบนมันเป็นน้ำตาลนะทุกคนแล้วมันก็เคลือบ อ๋อ มันรส อืม อร่อยยันของหวานเลยนะ
Very sweet. I love
เลิศบอ
อืม เหมือนสายไหมเลยอะละลายในปาก
ดูนางนางง่วงแบบโปรมาก นางง่วงนอนแล้ว
I'm drunk.
คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วเด้อ ดูหน้านะ เหมือนไม่ไหวแล้ว นางขอวีลแชร์ เดินไม่ไหว นางไม่ไหวแล้วนางมึน
ซูชิ16 ชิ้นอ่ะฉันไม่ไหวจริงๆขนลุกอีดอก
โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คบิลแล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะ ก็วันนี้ก็อาหารอร่อยมาก แต่ว่าอูนิไม่ได้กินอูนิเสียดายมากอูนิที่นี่หมดนะ อูนิหมด
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะ
ก็ต้องครั้งหน้าละครั้งหน้า
ไม่ได้นั่งใกล้เชฟ การสั่งออเดอร์มีความผิดพลาด แต่ว่าอาหารก็อร่อยมากเลยนะ อันนี้ก็ให้อภัย แล้วก็วันนี้ก็ได้มา hang out กับเมย์อีกเช่นเคย ก็สนุกนะมากับนางอ่ะ นางชอบทำให้เราหัวเราะ แล้วก็แบบตลกหัวเราะกันทั้งวันเลย ตั้งแต่ไปรับ จนกลับอะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลย ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ใช้เวลาด้วยกัน เราว่าก็โอเคแหละ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ทุกคนที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นจนจบวิดีโอคลิป ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการ support เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน บ๊ายบาย